มามา ของชอบแม่แสงส้มตำพาน้องพีชไปล่อพาอาจารย์เหนื่อยมาก พาน้องพีชไปวิ่ง น้องพีชก็วิ่งเป็นสามสี่ห้าชั่วโมงอ่ะ มาลงอุโบสถ ขึ้นไลฟ์ ขึ้นไลฟ์วัน มาทักทายยามบ่ายๆใกล้จะเที่ยงนะคะเอ้ย ยามเที่ยงใกล้จะบ่ายนะ น้องเพชร พระอาจารย์ไม่บอกก่อนว่าวันนี้ไม่ว่างนะเพชรห้ามขึ้นไลฟ์นะเมื่อเช้าอ่ะ ไปเลยเด้อค่ะพระอาจารย์เมื่อเช้าหนูไปแวะก็ไม่บอกว่าการเข้าถึงก็ลดลดถ้าไม่ไม่มีปฏิสัมพันธ์ก็ไม่ได้คอมเมนต์เลยค่ะโดนปิดกั้น อีไอไม่นำเสร็จยังคะไม่เสียง ไม่เสียงขอสวัสดีจ้า ถึงจะได้ข้อความนะคะไม่งั้นไม่ได้อะไรเลยแบบโดนปิดกั้นหนักมาก สวัสดีแม่แสงค่ะสวัสดีค่ะ เปิดบ้าน ก็ กว่าจะกลับก็เกือบหกโมงนะคะน้องพีชเจอของเล่นไม่อยากกลับเลย เล่น ไปทักทายก่อนได้นะคะ เห็นคลิปพี่ชอบไปหาหน่อไม้ชอบจังเลยชอบไปหาหน่อไม้เลยถ้าเป็นอยู่ที่บ้านนี่ก็โห จะไปถ่ายคลิปหาเลย บอกหลับอยู่จะรับได้ไง พี่สตาร์ก็สวัสดีน้องพลอยนะคะ เอาเพจมาหาแต่ไม่ได้แต่มันไม่ได้ อ๋อ แต่หนูไม่ เขาจะกำไว้เฉยๆเขาไม่กิน ด้วยกัน เดี๋ยวแม่แสงไม่อิ่มนะถ้าหนูไปหนูเป็นคนกินเยอะนะแม่แสง กินน้อยบ่เป็นได้หนูหนูกินเยอะเด้อ เยอะไหม ต้มน้ำลำไยอร่อยนิดเดียวกินหมดแล้ว ผลไม้เจ้านายแบ่ง เสียงกระบอกทักทายนะคะพี่ทับทิม ทำอะไรอยู่ทำอะไรคะ ไม่ได้ทำอะไรค่ะส่วนน้องพีทก็ ไม่มีที่ท่าว่าอยากจะกลับเลย ไปตั้งหลายชั่วโมงก็ยังอยากนั่งไลฟ์สด <laughs> พี่ทับทิมล่ะทำอะไรอยู่คะ น้องไม่ได้ทำอะไรค่ะนั่งไลฟ์สดแล้วก็อ่านคอมเมนต์อย่างเดียว สวัสดีแม่แสงค่ะสวัสดีค่ะ เชื่อตาสวัสดีแม่แสงค่ะ จารย์ที่แวะมาพูดคุย เมื่อเช้าหนูตื่นเช้าพระอาจารย์ หนูก็เลยทันตอนพระอาจารย์จะปิดบ้าน แต่ว่าเป็นลำไยเขาไม่กิน เขาไม่กิน สวัสดีน้องพลอย ตกเป็นบางที่นะฝนก็ตกไม่ทั่ว เห็นไปหลายบ้านปกติทำงานไม่ได้จับโทรศัพท์ไม่ใช่เหรอ ไม่มีลูกค้าจ้าโอ้มีโมเมนต์นี้ด้วยเหรอ <laughs> แบบโอ้ย จนเมื่อยเดินตาม พ่อกับแม่เดินตามจน ยอมใจ เอาเพชรเอาเพชรมาคุยเป็นเพื่อนแม่แสง เอาเพชรมาคั่นให้แม่แสง โอ้ยนั่งไปนั่งมาตะคริวกินตีนแล้ว กลับเลย เหลืออยู่สองลูกก็เรียกเนาะพี่สตา บอกให้นี่เอากำไว้แล้วก็เอาไปทิ้ง เขาไม่กิน เขาไม่ชอบเศษไม่อร่อย เลยไม่อิ่มถ้าไม่สั่งแบบพิเศษไม่อิ่ม น้องพีทไม่กินเลยลำไยอ่ะบอกให้เขาไม่กิน ตะคริวกินขา เขาไม่ได้หยุดคิดว่าเขาหยุดเห็นเขาไปทักในห้องแม่เล็ก คิดว่าเขาหยุดที่ไหนได้เขาไม่ได้หยุด เราไม่มีคลิปปัง เอ ไอ เลยไม่ดันเลย เลย บอกหลับอยู่จะรับได้ไง พี่สตาร์ก็สวัสดีน้องพลอยนะคะ นะคะก็เลยใส่เสื้อสีเหลือง วันนี้วันจันทร์ ไม่เสียงว่างหรือเปล่าถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะ พอไม่ได้กินอะไรก็ยาก กินบ่อยมากส้มตำ เราไม่มีคลิปปัง เอ ไอ เลยไม่ดันเลย เปิดบ้านยานที่แวะมาพูดคุย เมื่อเช้าหนูตื่นเช้าพระอาจารย์ หนูก็เลยทันตอนพระอาจารย์จะปิดบ้าน ไม่เสียงว่างหรือเปล่าถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะ แต่น้องพีทไม่กินลำไย บอกลำไยให้เขาไม่กินไม่รู้เพราะอะไร ไม้ แต่ว่าเป็นลำไยเขาไม่กิน เขาไม่กิน แทบจะไม่ได้จับโทรศัพท์เลยได้มาลงคลิปตอนเย็นๆ ไม่เป็นไรค่ะพระอาจารย์ ไม่ว่างก็ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทายนิดนึงก็ยังดี <laughs> ขอบคุณค่ะพระอาจารย์ พี่สตาร์ได้อะไรกินข้าววันนี้คะพี่ทับทิมกินข้าวเที่ยงยังจ๊ะ อร่อยหวาน ตอนนี้ก็ บ่ายเที่ยงใกล้จะบ่ายนะคะ ไม่เสร็จว่าไม่เสียงบอกว่าแดดเริ่มมา <laughs> ดีแล้วไม่เสร็จ แต่ก็ทันอยู่สองข้อความสามข้อความพระอาจารย์ปิดบ้านก่อน